วันนี้เป็นเพลงนี้ทั้งรายการเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีจดหมายมาในรายการเราพอดีนะคะเขาบอกว่าขอความกรุณาตอบออกอากาศด้วย
แสดงว่าต้องเขียนมาชมสามสองเจ๊
สวัสดีคุณหนูแหม่มคุณหนูเหมียวและน้องรถเมย์ดิฉันเกิดปีเดียวกับคุณหนูแหม่มนะคะดิฉันชอบรายการตลาดสดสนามเป้ามากเลยพอถึงวันอาทิตย์ทีไรก็จะรีบอาบน้ำแต่หัวค่ำพ่อแม่ลูกนี่อาบน้ำเพื่อมานั่งดูรายการนี้โดยเฉพาะอยากจะบอกว่าดิฉันชอบผู้บรรยายตอนที่น้องรถเมย์ไปตลาดนู่น
เห็นไหม นั่น
อืม
ตลาดนี่
อืม
ชิมอะไรเยอะแยะไปหมดนั่นแหละอยากให้รายการเนี่ยให้ผู้บรรยายได้ออกอากาศบ้างสักนิดหนึ่งนาที
อืม
หนึ่งนาทีก็ยังดีอยากเห็นหน้าที่เขียนมาสรุปอยากรู้จัก
สรุป อยาก เจอตุลี่ไม่ได้อยากเจอพวกเราไม่ได้อยาก
ตุลลี
คือพวกเรานี่เห็นอยู่แล้ว
จะมา แต่ว่าหมวยเล็กเจ๊ก็อยากจะเจอรายการนี้ย่าง7 ปีแล้ว
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นตุลลี่เลย
ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยเขาแซวหมวยเล็กได้มันมาก
แต่ต้องบอกว่าขอบคุณตุลลี่มากน่ารักที่สุดเลย
เขาแซวมันมาก
ทำไมคะ
เคยมีรายการอื่นๆติดต่อให้ตุลลี่ไปลงเสียง
สไตล์เดียวกันแบบนี้
สไตล์เดียวกับแบบตลาดสดสนามเป้าตุลลี่บอกว่าขอสงวน
อ๋อเหรอ
สงวนวิธี
วิธีการและสไตล์นี้เพียงตลาดสดสนามเป้ารายการเดียว
โอ้
น่ารัก
ตุลลี่ ไปดูไหม
ไปดูดีกว่าวันนี้เรามีภาพของพี่ตุลลี่มาให้ดูนะคะหลังจากดูพี่ตุลลี่แล้วเนี่ยก็ตามไปชมตลาดกันต่อเลยค่ะที่โรงพยาบาลเซนหลุยนะคะจะสนุกขนาดไหนตามไปเลยค่ะ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3แม่ชัดเจนครับ <laughs> ดีใจจริงๆเลยนะฮะมีแฟนๆรายการอยากรู้จักหน้าค่าตาหนุ่มเสียงหล่ออย่างกับผมด้วยเอาละครับพร้อมกันหรือยังครับ ตื่นเต้นแปะ
สวัสดีครับ ชื่อตุลลี่ครับผมสวัสดีครับพี่บุษราจากจังหวัดลำปางนะฮะที่อุตส่าห์อยากเห็นหน้าค่าตาของผมนะฮะพี่บุษราบอกว่าวันนี้ได้เห็นหน้าแล้วขอให้แกกลับไปอยู่เบื้องหลังเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้ออกกล้องอีกนะฮะวันนี้ดีใจมากๆเลยนะฮะที่ได้เจอกันนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยทำหน้าที่พากย์เสียงรายการตลาดสดสนามเป้าในช่วงชมตลาดเนี่ยมา7 ปีแล้วนะฮะตั้งแต่อายุ 20 กว่าจนถึงอายุ 30 กว่า ก็หวังว่าจะได้ทำไปเรื่อยๆจนถึง 60 นะฮะอยากจะได้เห็นบรรยากาศของการที่น้องรถเมย์เนี่ยไปเดินชมตลาดทุกๆตลาดในประเทศไทยนะฮะสร้างความสุขให้กับคนทั้งประเทศอยู่เรื่อยๆไปด้วยนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับและวันนี้ในหมวยเล็กของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมตลาดไหนนะครับเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกรุงเทพนี่เองไปชมกันเลยนะ
วันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาเดินในตลาดที่อยู่ในโรงพยาบาลเลยนะคะถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งสำหรับบรรดาญาติผู้ป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มาในย่านนี้เนี่ยอยากจะมาเดินช้อปปิ้งซื้อของจริงๆต้องบอกว่าย่านนี้มาได้ทุกวันและที่พูดมาทั้งหมดนะคะที่นี่ก็คือตลาดโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ค่ะ
โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ตั้งอยู่ถนนสาทรใต้นะครับเช้าๆนี่ก็จะมีตลาดเล็กๆอยู่ข้างตึกโรงพยาบาลนะครับขอบอกว่าเขาเปิดขายทุกวันนะฮะมีทั้งของกินของใช้หลายร้านให้เลือกนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยแล้วก็น้องๆนักศึกษาของวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยแหละครับเอกลักษณ์ของตลาดนี้ก็คือสินค้าที่ขายกันทุกวันเนี่ยนะครับเขาจะมาไม่ซ้ำกันเลยนะครับส่วนเมนูสุขภาพก็มีให้เลือกอยู่หลายร้านเช่นเดียวกันนะครับขนมไทยๆอย่างขนมครกเนี่ยเขาก็โม่แป้งจะเข้ากล้องนะครับโรยหน้าด้วยธัญพืชต่างๆอยากกินแบบไหนเลือกได้เลยนะครับหรือว่าจะหาผักสดๆปลอดสารพิษไว้กินก็มีเหมือนกันนะครับและถ้าเกิดว่าเดินมาเจอคุณหมอเนี่ยก็แอบถามได้เลยนะครับว่ากินผักเนี่ยมันดีต่อร่างกายยังไงบ้างครับ
ผมจะซื้อเห็ดหลายๆอย่างครับ เอาไปต้มรวมกันไม่ต้องใส่น้ำ ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ทิ้งไว้ในหม้อสักพักหนึ่งสัก15 นาทีไฟรุมๆน้ำเห็ดมันจะออกมา แล้วเราเอาไปทำปรุงเป็น เหมือนกับต้มยำเห็ดได้นะครับ น้ำเห็ดออกมาก็จะอร่อยแล้วครับ เห็ดนี่มันมีประโยชน์เห็ดหลายอย่างเนี่ยที่เขาวิจัยอยู่ บางทีอาจจะมีสารที่มันรักษามะเร็งได้นะครับ
เมนูสุขภาพของโปรดหนูเลย พี่เขาบอกว่าเอาไปถุงมือทำเอาเองเลยอะไรอย่างนี้แหนมคลุกปกติเวลาหนูมาที่นี่นะคะต้องสั่งออเดอร์เมนูนิดนึงว่าวันนี้อยากกินอันนี้ต้องให้แม่ลองดูว่ามีหรือเปล่าแหนมนี่ก็เป็นของโปรดอีกหนึ่งอย่างที่ชอบกินมากค่ะ อร่อยแล้วอะค่ะ โอ้ยเห็นแล้วหิวมากค่ะราดหน้าร้านมาจากที่ไหนคะเนี่ย
พระพาชัยค่ะตั้งแต่สมัยอากง
มา จริงเหรอคะแบบร้านดั้งเดิมนะแถวพระพาชัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารดั้งเดิม
จริง ค่ะ
มาวันไหนมาคะของพี่
มาวันศุกร์เว้นศุกร์ค่ะ
เท่ากับว่าเดือนหนึ่งมาแค่2 ครั้งเอง่พี่เขาบอกว่าหมูนุ่มมากค่ะขายถุงเท่าไหร่อะคะ
ใช เส้นใหญ่35มีกรอบ40จ้ะ
นี่
นอกจากแหนมคลุกแล้วนะครับยังมีร้านหมูทอดโรมันอาหารขึ้นชื่อซอยโรมันเมืองนครปฐมนะครับซึ่งมีทั้งหมูย่างหมูทอดหมูอบแล้วก็แหนมหมูครับอุ้ยอันนี้ไอ้หมวยเล็กชอบรสชาตินี่แซ่บเวอร์นะฮะหรือว่าจะกินสลัดแขกเมนูสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็ตบท้ายด้วยเฉาก๊วยนมสดที่ผลิตมาจากเฉาก๊วยแท้ๆ 100% เลยแหละครับ อิจฉายายหมวยต้องบอกว่าหมวยเล็กของเราเนี่ยนะฮะเป็นแฟนตัวยงของตลาดโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เลยแหละครับเพราะว่ามีของให้เลือกหลากหลายที่สำคัญทั้งถูกปากและก็ถูกสตังค์ด้วยนะครับแล้วก็มีสินค้าอยู่อย่างหนึ่งที่มีขายทุกวันอยู่ในมินิมาร์ทของโรงพยาบาลนี้แหละครับรับรองว่าต้องถูกใจแน่นอนเลยแหละครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นร้านค้าสวัสดิการเซนหลุยคือเข้ามาข้างในคุณก็สามารถหาขนมอะไรได้อีกแบบที่ข้างนอกเขาไม่มีนะ
สินค้าประจำของโรงพยาบาล
เขาบอกสินค้าโอท็อปเซนหลุยแบบเก๋ๆน่ารักเขาเป็นขนมไทยอ่ะก็จะมีพวกข้าวต้มมัด
ค่ะ มีไส้เผือกไส้ถั่วเหลืองค่ะแล้วก็มีขนมกล้วยแล้วก็ใส่ไส้อยู่ฝั่งโน้นค่ะ
ไส้กล้วย ใส่ไส้ด้วยใช่ไหมคะ ใครเป็นคนทำอะคะ
เป็นทางโรงพยาบาลเองค่ะนี่คือช่วยเหลือเด็กกำพร้าด้วยนะคะ
หมายถึงว่ารายได้จากการขายขนมอันนี้
ใช่ ขายขนมตรงนี้ค่ะ
แม่ต้องบอกว่าโครงการดีๆที่ทางโรงพยาบาลช่วยให้เด็กๆที่กำพร้าและก็ด้อยโอกาสได้มีอาชีพแล้วก็รายได้ด้วยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทำสดๆใหม่ๆทุกวันในโรงพยาบาลนี่แหละครับ น่ารักจริงๆที่สำคัญขอบอกอร่อยมากๆชิ้นละ10 บาทเท่านั้นเองจะซื้อข้าวต้มมัดไปกินเองหรือจะซื้อขนมใส่ไส้ไปฝากก็ได้นะครับอย่าลืมแวะมาทักทายแวะมาอุดหนุนแม่ค้าหน้าหวานที่ตลาดเล็กๆแสนจะอบอุ่นที่ตลาดโรงพยาบาลเซนหลุยกันด้วยนะครับ
หมวยเล็กเขาบอกว่าเขาขายของไม่ซ้ำเลยใช่ไหม
กินอยู่ เขาขายของไม่ซ้ำค่ะเขาขายทุกวัน
โอ้
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะแต่ละวันเนี่ยอาหารที่มาเขาก็จะสลับผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆอาหารก็จะไม่ซ้ำกันอย่างข้าวต้มมัดของที่นี่ต้องบอกว่าเป็นตำนานนะคะเพราะว่าเขาขายมากว่า
เออ จ้ะ ยังไงลูก
25 ปีแล้วใครที่ไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็เหมือนแบบโอ้ไปเซนหลุยเมื่อไหร่ต้องไปซื้อข้าวต้มมัดนี่ติดไม้ติดมือกลับบ้าน
อ๋อ เขามีข้าวต้มมัดหลายไส้มากเลยไส้เผือกไส้ถั่วเหลือง
ใช่ไส้เผือก เขาบอกว่าเป็นสินค้าโอท็อปของที่โรงพยาบาลไปแล้ว
ไส้กล้วย เดี๋ยวก่อนที่ไปเนี่ยรู้จนรู้ว่าใครขายอะไรวันไหนเนี่ยไปทำอะไรแถวนั้นน่ะ
ไปปรึกษาเรื่องความงาม
เขาไปปรึกษาเรื่องความงามอ่ะเขาจะหาฤกษ์หายามอะไรบ้าง
พี่ไม่ต้องปรึกษาจะถามหนูเลยก็ได้นั่งกันอยู่แค่นี้
เอาเหรอ ทำไมถึงต้องไปปรึกษาเรื่องนี้จะมีฤกษ์มียามอะไรหรือเปล่า
ที่หนูอ่านสคริปต์มาเขาไม่ได้ถามขนาดนี้
อย่ามาเนี่ยอ่านเลยไม่
ไปหาฤกษ์หายาม
ฉันอุตส่าห์ไม่พูด
ว่า แต่พี่แม็กซ์สบายดีเหรอ
เขาถามแค่ว่าสบายดีไหมพี่ถามอะไรสบายดีครับพี่
สบายดีไหมสบายดี
จบ
เอาหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะที่หน้าเจอกันใหม่กับรายการตลาดสดสนามเป้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้